เรื่อง ลองดีกับพระอรหันต์ ถ้าพูดถึงความเป็นนักอดทนแล้ว พระสารีบุตร นับว่าเป็นยอดคน อดทนจนใครๆต้องพากันพูดถึงว่า ท่านพระสารีบุตรนี้ เป็นพระที่น่าชื่นชมจริงๆ ความอดทนของท่านช่างมีมากมายนัก ใครจะด่าจะว่าหรือจะทุบตีเอา ท่านจะโกรธสักนิดก็ไม่มี นับเป็นยอดคนจริงๆ พราหมณ์มิจฉาทิฐิคนหนึ่ง ได้ยินประชาชนคุยกัน จึงถามว่า ใครกันที่ว่าไม่รู้จักโกรธ ประชาชนตอบว่า พระเถระของพวกฉัน พราหมณ์พูดว่า ไม่โกรธจริงหรือ คงไม่มีใครไปยั่วให้โกรธนะสิ ใช่ ท่านไม่โกรธจริงๆ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเราจะลองไปยั่วให้ท่านโกรธเอง ถ้าท่านทำได้ก็ลองดูสิ พราหมณ์มิจฉาทิฐิคิดว่า เอาละ เรารู้แล้วว่าควรจะทำอย่างไร เดี๋ยวรู้ผลแน่ๆ คิดแล้วก็เริ่มดำเนินการ โดยเดินไปข้างหลังพระสารีบุตร ซึ่งกำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่ เมื่อได้จังหวะก็ฟาดไปที่กลางหลังอย่างเต็มแรง ปรากฏว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พระสารีบุตรก็ยังเที่ยวเดินบิณฑบาตไปตามเดิม ไม่ได้หันไปมองว่าใครทำร้าย ไม่สนใจว่าอะไรเกิดขึ้นกับตน ท่านจะเจ็บบ้างก็ที่กาย ส่วนจิตใจนั้นไม่มีอะไรระคายเคือง ส่วนพราหมณ์สิ เกิดความไม่สบายใจ เราร้อนไปทั่วร่างกาย คิดไม่ถึงว่าจะเป็นเช่นนั้น รู้สึกผิดที่ทำเช่นนั้น แต่เขาก็ได้เกิดศรัทธาขึ้นมาว่า แหม่ พระเถระเจ้า ท่านมีคุณที่สมบูรณ์จริงๆ ท่านเป็นยอดคนน่าเลื่อมใส แล้วเขาก็ได้หมอบลงแทบเท้าพระสารีบุตร พร้อมกับกล่าวคำขอโทษ ขออภัย ท่านครับ ขออภัยครับ โปรดยกโทษให้ผมด้วยนะครับ อะไรเล่าโยม ผมทำร้ายท่านเพื่อจะทดลองดูครับ เอาเถอะ อาตมายกโทษให้ พราหมณ์จึงเรียกท่านว่า ท่านผู้เจริญ ถ้าท่านจะยกโทษให้กระผมละก็ ขอให้ท่านจงไปรับอาหารในเรือนของกระผมเถิดครับ แล้วได้รับบาตรของพระเถระ เดินนำไปยังบ้านของตนเพื่อถวายอาหาร พวกประชาชนได้เฝ้าดูเหตุการณ์มาตลอด เกิดความโกรธแค้นพราหมณ์มาก ต่างถือก้อนดินก้อนหินบ้าง ท่อนไม้บ้าง ซุ่มดูอยู่ใกล้ๆ เตรียมจะจัดการกับพราหมณ์ให้หมอบไปเลย เมื่อเห็นพระเถระเดินไปกับพราหมณ์อย่างง่ายดาย จึงเข้าไปเรียนท่านให้กลับเสียเถิด อย่าไปหลงกลเขา พระเถระได้ถามพวกประชาชนผู้หวังดีว่า มีอะไรกันหรือโยม พวกผมเห็นท่านถูกพราหมณ์ตี จึงโมโหคิดว่าจะต้องจัดการกับพราหมณ์ให้รู้จักเสียบ้าง ประชาชนกล่าวด้วยความเจ็บแค้นแทน ก็แล้วพวกโยมหรืออาตมาเล่าที่ถูกตี ท่านถูกตีครับ อาตมาถูกพราหมณ์ตีก็จริง แต่เขาก็ได้ขอขมาแล้ว อาตมายกโทษให้เขา พวกท่านจงกลับไปเถิด อาตมาไม่เป็นไรหรอก เรื่องนี้โจษจันกันไปทั่ว ทั้งชาววัดและชาวบ้าน เรื่องนี้มันยังไงยังไงชอบกลนะ พระสารีบุตรถูกพราหมณ์ตีแล้ว ยังรับอาหารในบ้านของพราหมณ์นั้นเฉยเลย ไม่รู้จักตอบโต้ ต่อไปนะ พวกพราหมณ์มันจะได้ใจ เขาจะไม่กลัวใคร จะเที่ยวทำร้ายพระเณรในทุกที่ทุกแห่ง พระพุทธองค์เสด็จมาถึง ได้ตรัสถามถึงเรื่องราวที่สนทนากัน เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลให้ทรงทราบแล้ว จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พราหมณ์ทำร้ายพราหมณ์ย่อมไม่มี แต่พราหมณ์ที่เป็นสมณะ อาจจะถูกพราหมณ์คฤหัสถ์ทำร้ายเอาได้ ชื่อว่าความโกรธสามารถถอนขึ้นได้ ด้วยอนาคามิมรรค บาปเวรอาจสิ้นสุดลงได้ด้วยการให้อภัย แต่ถ้ามีการตอบแทนกันไม่ยอมหยุด เวรก็จะตามประชิดกันทั้งสองฝ่าย เพื่อให้เวรสะดุดหยุดลง พระพุทธองค์จึงทรงตำหนิผู้กระทำตอบแทนดังที่ตรัสว่า ไม่ควรเบียดเบียนพราหมณ์หรือนักบวช และพราหมณ์ก็ไม่ควรโกรธตอบ ผู้เบียดเบียนพราหมณ์เป็นคนที่น่าตำหนิ แต่พราหมณ์ผู้โกรธตอบ น่าตำหนิยิ่งกว่า